สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อนพลอย เฌอมาลย์แต่งสวยออกงานอีกครั้งเป็นอีกหนึ่งคนบันเทิงสาวที่หลายคนคุ้นหน้าคุ้นตากันดีครับสำหรับซุปตาสาวมากฝีมืออย่างพลอย เฌอมาลย์บุญยศักดิ์เพราะมีผลงานปังๆออกมาให้ได้ติดตามหลายเรื่องอาทิระบำดวงดาวขุนศึกมาดามดาและสามีตีตราแต่ก็เป็นที่น่าเสียดายเพราะแม้จะประสบความสำเร็จทางด้านการแสดงละครแล้วพลอยก็ได้ตัดสินใจประกาศลาละครโดยจะให้ผลงานละครเรื่องเรยาเป็นผลงานละครทางโทรทัศน์เรื่องสุดท้ายเพราะเจ้าตัวมองว่าทำมาทุกบทบาทแล้วแต่ก็ยังไม่คิดไปไหนเพราะยังเปิดรับโอกาสใหม่ๆที่จะเข้ามาไม่ว่าจะเป็นงานพิธีกรหรืองานภาพยนตร์ก็ตามเพราะถ้ามีโอกาสตนก็อยากเล่นภาพยนตร์เหมือนกันช่วงนี้ก็เลยทำให้เจ้าตัวหายหน้าไปจากหน้าจอโทรทัศน์ล่าสุดเจ้าตัวก็ได้จัดเต็มออกงานบันเทิงอีกครั้งหลังร่วมงานเปิดตัวภาพยนตร์ต่างประเทศอย่าง Eternals ซึ่งก็มาในชุดเดรสเกาะอกสีดำส่วนหน้าผมก็เป๊ะปังสมกับเป็นตัวแม่เอาเป็นว่าจะเป็นยังไงเราไปชมภาพกันเลยครับโดยเจ้าตัวได้โพสต์ระบุข้อความว่าแฟนๆ Marvel Avengers ห้ามพลาด Marvel Studio Eternals #ฮีโร่พลังเทพเจ้าหนังซูเปอร์ฮีโร่ฟอร์มยักษ์แห่งปีที่คุณต้องดูในโรงภาพยนตร์เท่านั้นพบกันพฤหัสนี้ในโรงภาพยนตร์และในระบบ IMAX and 4DX ทำเอาเพื่อนพี่น้องคนบันเทิงรวมถึงแฟนๆเข้ามาคอมเมนต์กันสนั่นเลยทีเดียวเพราะลุคออกงานของคุณมัมนั้นสวยเป๊ะมากบอกได้ว่าแม้นานๆจะออกงานอีเวนท์ทีแต่ก็ไม่เคยทำให้แฟนๆผิดหวังเลยแหละครับเอาเป็นว่าหลังจากนี้ก็รอติดตามผลงานใหม่ๆของคุณมัมนะครับเชื่อว่าต้องมีโอกาสได้ติดตามคุณมัมในบทบาทใหม่ๆแน่นอนไม่ว่าจะเป็นบทบาทพิธีกรรวมถึงภาพยนตร์เรื่องใหม่ของคุณมัมด้วยก็ตามท่านผู้ชมครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากขอบข่าวขอบคุณครับ